flower Y Channel
สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ flower Y นิยายวายกันอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าใครชอบนิยายวายก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เรากันด้วยนะคะ เอาล่ะค่ะ ถ้าคุณพร้อมกันแล้ว เรามาเริ่มกันเลยกับนิยายวายเสียงเรื่อง เก๊กของโกย ตอนที่แปด ตอน วันที่อกหัก โกยพลาด ผมมองตามแผ่นหลัง คนที่ผมเพิ่งจะขอโอกาสเขาไปอย่างหมดหวัง เมื่อได้ฟังคำพูดของผู้ชายที่ผมไม่รู้จักคนนั้น ตอนนี้มันเหมือนมีเมฆสีดำกำลังก่อตัวอยู่บนหัว ทำไมทุกครั้งที่ผมเจอคู่ชีวิต ฟ้าต้องลิขิตให้เขาเป็นของคนอื่นตลอด ผมขอโทษนะครับ ที่เข้ามาวุ่นวายหลายวันที่ผ่านมา ก็นะ คนน่ารักอย่างคุณเภสัชจะไม่มีแฟนได้ยังไง ผมแม่ง มันบ้าเอง คุณเภสัชไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรหรอกนะครับ ทุกอย่างมันเป็นความผิดของผมเอง ผมรู้สึกเอง ผมก็ต้องรับผิดชอบมันเอง ผมว่าออกมา ทั้งที่ยังไม่กล้าแม้จะมองใบหน้าหวานนั้นด้วยซ้ำ ทั้งที่เขาหันกลับมามอง แม้จะเดินผ่านไปแล้ว ผมได้แต่ก้มหน้ารับความเสียใจกับสิ่งที่ได้เจออยู่ตอนนี้ เจ็บดีเหมือนกันนะครับ ที่เอาใจไปฝากไว้กับคนมีเจ้าของ ขาที่แทบไม่มีแรงของผม รีบสาวเท้าออกมาจากตรงนั้นทันที เพราะถ้าขืนอยู่นานมากกว่านี้ ไม่รู้ว่าผมจะตัดใจได้หรือเปล่า ถ้ายังเห็นดวงตากลมโตอันทรงเสน่ห์คู่นั้น โกย เฮียฮันเป็นโรคอะไรวะ ทำไมมึงถึงทำหน้าแบบนั้น หรือเฮียแกเป็นมะเร็ง ถึงเป็นเลิศ มันจะหาว่าพี่ชายผมที่เป็นแค่กรดไหลย้อนเป็นมะเร็ง ผมก็ยังไม่มีอารมณ์โกรธมันแม้แต่น้อย เพราะตอนนี้ ความรู้สึกเสียใจที่เพิ่งจะอกหักมา มันมีมากกว่า โกฮันมันเป็นกรดไหลย้อน กรดไหลย้อน แล้วมึงเป็นอะไร ทำหน้าเหมือนขี้ไม่ออกเนี่ย อกหัก ตอบเพื่อนรักออกมา แล้วก็อยากจะร้องไห้ แต่มึงเพิ่งบอกกูไปเมื่อไม่กี่วันมาก่อนนี้เองนะ ว่ามึงเจอเนื้อคู่ เขาเป็นเนื้อคู่กู แต่กูไม่ใช่เนื้อคู่เขาไง ไอ้เลิศ กูไม่หล่อหรอวะ ก็หล่อนะ กูไม่ดีหรอวะ ก็ดีนะ นั่นไง กูว่าแล้ว กูถึงได้แห้วทุกครั้ง มันต้องใช่แน่ๆ ใช่อะไรของมึง ก็คนส่วนใหญ่ เขาชอบคนแบดไง แสนดีอย่างกู ถึงต้องมากินแห้วแบบนี้เนี่ย เป็นเลิศมันพ่นลมหายใจเสียงดัง ซ้ำยังมองขึ้นไปบนฝ้าเพดานสีขาวของโรงพยาบาลที่มีแต่หลอดไฟ สงสัยว่าไอ้เพื่อนรัก มันคงจะสงสารผมเสียเต็มประดา ที่ฟ้าไม่ยุติธรรมกับคนดีๆอย่างผม เลิศ หรือกูต้องเปลี่ยนมาเป็นคนแบดแบดบ้างวะ ถึงจะได้สมหวังกับเขาบ้าง กูว่ามึงเลิกมโน แล้วไปดูเฮียฮันก่อนไหม เย็นนี้ต้องไปทำงานอีก แล้วมึงแน่ใจ ว่าจะไม่บอกเรื่องนี้กับเตี่ยกับม้า ว่าเฮียเข้าโรงพยาบาล ผมหันไปมองหน้าไอ้คนที่มันเปลี่ยนเรื่องคุยทันควัน เมื่อไม่ได้รับคำตอบในสิ่งที่ผมปรึกษาออกไป แต่พอคิดดูอีกที มันก็คงอยากเปลี่ยนเรื่องคุยให้ผมสบายใจ เพราะมันแม่งรู้ใจผมที่สุดแล้ว กูไม่บอกหรอก ไอ้ฮันมันบอกกูไม่ให้กูบอก เมื่อเข้าใจในความห่วงใยของเพื่อน ผมจึงแกล้งทำหน้าไม่เป็นอะไร แม้ว่าในใจของผมแม่ง มันโคตรจะเจ็บก็ตาม ว่าแล้วตอนนี้ ผมก็ควรจะห่วงพี่ชายที่นอนให้น้ำเกลืออยู่ข้างในห้องฉุกเฉิน มากกว่าความรู้สึกตัวเอง เป็นไงบ้างมึง ผมถามโกฮันออกมา เมื่อเดินมาอยู่ข้างเตียงที่มันนอนอยู่ ทำไมมึงทำหน้าเศร้าขนาดนั้น กูเป็นแค่กรดไหลย้อน ไม่ได้เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ไอ้พี่ชายที่นอนหน้าซีดเหมือนจะตายอยู่บนเตียงผู้ป่วยว่ากวนตีนออกมา ปากหมาได้ขนาดนี้ มันก็คงหายดีแล้วละมั้ง ถึงมึงจะเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย กูก็ยิ้มได้หน้าบานกว่านี้ เพราะมรดกที่เตี่ยกับม้า แล้วก็มึงสร้างมา จะตกเป็นของกูคนเดียว ไอ้น้องเวร แล้วนี่ ที่มึงทำหน้าเป็นตูดแบบเนี้ย เป็นไร ก็อกหักไงเฮีย ไม่ใช่ผมหรอกนะครับ ที่เป็นคนตอบ แต่เป็นไอ้เลิศเพื่อนสุดที่รักยิ่ง ที่มันชิงฟ้องความเจ็บปวดของผมในครั้งนี้ให้พี่ชายสุดที่รักของผมได้ฟัง แล้วสายตาของคนป่วยที่ยังนอนราบอยู่กับเตียง มองมาที่ผมด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสงสาร เตี่ยกับม้า จะรู้บ้างไหมนะ ว่าเรื่องรักโรแมนติกที่พวกท่านเล่าให้มันฟังตั้งแต่เด็กจนโต ทำให้ลูกชายสุดที่รักของท่าน ใช้ชีวิตลำบากแบบนี้ ฮัน มึงว่า กูจะเจอคู่ชีวิต ในบรรยากาศโรแมนติกเหมือนเตี่ยกับม้าไหมวะ ผมถามพี่ชายออกมา เมื่อนึกถึงเรื่องราวรักโรแมนติกของเตี่ยกับม้า มันไม่ต่างกันเลย กับตอนที่ผมเจอคุณเภสัช แต่ทำไมกัน ฟ้ากลับผูกด้ายแดงเส้นนั้นให้กับคนอื่น ที่ไม่ใช่ผม โกย มึงอย่าเศร้าไป คนที่ใช่นะ เมื่อถึงเวลา เขาก็จะเดินเข้ามาในชีวิตของมึงเองแหละ ถ้าเขาผ่านไป ก็แสดงว่าคนนั้นยังไม่ใช่ ขืนมึงยังฝืนดื้อคบเข้าไป สุดท้าย มึงก็ต้องเสียใจอยู่ดีหรือเปล่าวะ แต่ถ้ากูนั่งอยู่เฉยๆ เนื้อคู่กูจะเดินมาหาจริงเหรอวะ เอานะ ถึงมึงไม่เจอเนื้อคู่นะ มึงก็ยังมีกูกับไอ้เลิศไง ที่โสดเป็นเพื่อนมึง ผมมองหน้าคนป่วยแล้วก็ฝืนยิ้มให้มัน ทั้งที่รู้ว่าสิ่งที่พี่ชายของผมว่าออกมานั้น มันไม่ได้คิดอย่างที่มันพูดเลยสักนิด แต่ยังไงซะ ที่มันพูดมาทั้งหมด ก็เพื่อที่จะทำให้ผมรู้สึกดี ฝืนยิ้มให้มันสักที ก็คงไม่เป็นไร เห็นแก่ที่มันไม่สบายอยู่ จะแกล้งเชื่อมันดูสักครั้งก็แล้วกัน มึงพูดแล้วนะ ว่าจะโสดเป็นเพื่อนกูน่ะ ใครโกหก เป็นหมาสามชาติ ผมฉีกยิ้มให้มัน พร้อมจ้องดวงตาเรียวที่ผมมองกลับแล้วก็ยิ้มออกมา ถ้าเป็นหมา กูก็ขอเป็นหมาเหมือนไอ้ลูซี่ สิบชาติก็ได้นะ ผมมองบนให้กับคำพูดของคนป่วย เพราะไอ้ลูซี่ที่มันกำลังพูดถึงนั้น เป็นหมาชิวาวาตัวน้อย ที่แฟนคนแรกของผมตอนเรียนปวชปีสองให้มา และมารดาบังเกิดเกล้าของผม ก็รักมันปานแก้วตาดวงใจ ถ้ายกมรดกให้ได้ คงยกให้ไปแล้ว ทั้งที่เจ้าของของมันทำลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณนายแกร้องไห้ไปเกือบเดือน มึงเห่าเก่งขนาดนี้ หายแล้วดิ งั้นกูก็ไปเลิศไปแล้ว เย็นนี้กูต้องไปทำงาน นี่มึงไม่ห่วงพี่มึงบ้างเลยเหรอ ฮะ เป็นน้องยังไง น้องแบบไหนกันวะ มึงก็ไม่ได้เป็นอะไรแล้ว อย่ามา อีกอย่างนะ ตังกูยิ่งไม่ค่อยจะพอใช้ ขืนขาดงานอีก กูได้ล้มละลายแน่ และที่สำคัญ อกหักแบบนี้ งานหนักเท่านั้นที่จะช่วยเยียวยากูได้ ผมมองหน้าคนป่วยจริงจัง โดยมีเพื่อนรักอย่างเป็นเลิศยืนหัวเราะให้กับชีวิตที่น่าสงสารของผมอยู่ข้างๆ ไอ้โกยางน้องรัก ถ้ามึงจะลำบากขนาดนั้น มึงก็กลับไปอยู่บ้านไหม เห็นสารรูปมึงแล้ว กูอดห่วงไม่ได้ กลับเถอะ ที่บ้านให้อภัยมึงแล้ว Sorry นะพี่ชาย อย่าคิดว่ามึงจะมาหลอกล่อให้กูไปปวดหัวกับตัวเลขพวกนั้นช่วยมึงเลย เปล่าประโยชน์ว่ะ ผมมองใบหน้าโกฮันที่มันหล่อน้อยกว่าผมอย่างรู้ทัน สุขสบายกายในการเกาะพ่อแม่กิน มันจะไปมีความภูมิใจอะไร มันต้องยืนด้วยลำแข้งแข็งๆของตัวเองนี่ ถึงจะถือว่าเป็นลูกผู้ชาย เออ งั้นมึงก็กลับไปทำสิ่งที่มึงรักเถอะน้องรัก ทิ้งพี่ชายในไส้ของมึงไว้นี่แหละ จะเป็นจะตายยังไง ก็ปล่อยไว้นี่แหละคนเดียว มึงจะดึงดราม่าเพื่อ มึงเป็นแค่กรดไหลย้อนไหม วันหลังก็รู้จักแดกข้าวให้ตรงเวลา อย่าเครียดให้มันมาก ฮัน เป็นไงบ้าง แต่ยังไม่ทันที่พี่ชายสุดที่รักผมจะได้ตอบกลับมา เสียงคุณหมอรูปหล่อที่เบ้าหน้าเป็นลูกรักพระเจ้าก็ดังขึ้น พร้อมกับขายาวๆของคุณเขา เดินเข้ามาหยุดที่ข้างผม ถึงขอบตาล่างพี่แกจะดำไปบ้าง แต่ก็ยังดูหล่ออยู่ดี ดีขึ้นแล้ว นี่มึงยังอยู่เวรอีกเหรอ โอ้โห ไอ้โกฮัน มันจะเฟี้ยวไปไหน เขาเป็นถึงคุณหมอ มึงช่วยสุภาพกับเขาหน่อยไม่ได้หรือไง พอดีกูอยู่เวรแทนเพื่อนน่ะ คุณหมอสุดหล่อยิ้มออกมา ซ้ำยังส่งสายตาหวานเยิ้มให้ไอ้ฮัน และสายตานั้นมองจากดาวอังคารยังรู้เลยว่าคุณหมอต้องคิดอะไรกับพี่ผมแน่ งั้นกูกลับแล้วนะ ออกโรงพยาบาลแล้วก็โทรบอกกูด้วย เมื่อคุณหมอสุดหล่อทอดสะพานให้ไอ้ฮันขนาดนี้ ผมก็คงไม่อยู่เป็นก้างให้เขาลำบากใจ รีบจับแขนไอ้เลิศอย่างไว ก่อนจะดึงมือมันทำท่าจะเดินออกมา ไอ้โกย มึงจะไปจริงเหรอวะ แต่ยังไม่ทันที่ผมจะได้ก้าวขาออกมา เสียงพี่ชายที่ป่วยอยู่ก็ถามขึ้น พร้อมแสดงสีหน้าที่น่าสงสาร ก็มึงมีคุณหมอแล้ว น้องอย่างกูคงไม่มีความหมาย ฝากพี่ชายผมด้วยนะครับ คุณหมอ ไม่รอช้า ผมรีบจูงมือไอ้เป็นเลิศออกมา ก่อนที่ไอ้ฮันจะใช้สายตาอ้อนวอนผมไว้ ไม่ใช่ว่าผมไม่ห่วงพี่ชายหรอกนะครับ แต่ที่ผมห่วงมากกว่า ก็คือเห็นมันโสดไปจนตาย เพราะเห็นสายตาคุณหมอคนนั้นแล้ว ผมคิดนะ ว่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดี ให้คนบ้างานอย่างพี่ผมได้ลงจากคาน ไอ้โกย ทิ้งเฮียฮันไว้แบบนั้น ดีเหรอวะ ไอ้หนุ่มผมทองที่เดินตามหลังผมมาถามขึ้น พร้อมกับกอดคอผมไว้ ทิ้งคนป่วยไว้กับหมอ ไม่ดีตรงไหน ผมว่าออกมา พร้อมจ้องเข้าไปในตาสีน้ำตาลของมัน ในเมื่อรักผมมันพัง อย่างน้อย วันนี้ผมก็จะไม่อยู่ขัดขวางความรักของใคร ก็ถูก งั้น ไปหาอะไรแดกก่อนไหม ค่อยกลับไปนอน เป็นเลิศว่าออกมา พร้อมทำหน้าอ้อนวอน ไอ้เลิศ กูอกหักอยู่นะ กินอะไรไม่ลงว่ะ ลำไย ไอ้เลิศ นี่มึงกำลังตอกย้ำกูอยู่ใช่ปะ อะไรวะ ก็ลำไยไง อย่าเพิ่งพูดถึงได้ปะ คนยิ่งช้ำใจอยู่ เป็นเลิศมองหน้าผมแบบงงๆ คนไม่มีความรักอย่างมัน จะเข้าใจอะไร แต่งงานกับแคสตัสไม่ก็เครื่องจักรได้ มันคงจะทำไปแล้ว ทำไมเลิศไม่เข้าใจโกยเลยนะ ผมทำหน้าบึ้งใส่เพื่อนรัก พร้อมกับรีบสาวเท้าออกจากโรงพยาบาลอย่างไว จะฝืนอยู่ที่นี่ได้นานได้อย่างไร เพราะความรักผมที่บ่มเพาะมาตั้งหลายวัน พังทลายลงที่นี่ ยิ่งคิดเห็นใบหน้าหวาน รอยยิ้มพิมพ์ใจนั่น ก็ยิ่งทำให้ผมปวดใจ ไอ้โกยอยากจะร้องไห้ แต่ก็อายเพื่อนผมทองที่ยืนอยู่ข้างๆ เป็นไอ้โกยางโกยนี่ มันไม่ได้ง่ายเลยจริงๆเอามึงแดกน้ำเป็นเลิศยื่นขวดน้ำดื่มที่มันซื้อมาให้ความเย็นของน้ำที่แผ่มายังฝ่ามือทำให้ผมเหลือบมองเจ้าขวดทรงกลมนั่นและอักษรภาษาไทยบนโลโก้ที่เขียนไว้ข้างขวดทำให้ผมถึงกับมองหน้าเพื่อนรักอย่างอ่อนใจน้ำใบบัวบกนี่มันกำลังประชดผมอยู่ใช่ไหมไอเชียเลิศเพื่อนช้ำในซื้อน้ำใบบัวบกให้ก็ถูกแล้วล่ะค่ะน้องโกยกินกินไปค่ะจะได้หายช้ำใจเนาะถ้าใครอยากรู้ว่าตอนต่อไปน้องโกยของเราจะทำยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามไว้นะคะเอาล่ะค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปนี้บ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดติดตามกันนะ